ชนแก้ว เราได้ซื้อของมาแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราจัดการก่อน
เยอะมาก Yes.
หนัก หอมใหญ่ เอารสอะไร
เบาเบา
อ้าว
Ein Prosit der Gemütlichkeit.
Prost! Der Name ist beerjaa.
สวัสดีค่ะพลพรรคมิตรรักเบียร์จ๋าทั้งหลายนะคะ วันนี้เรามาในชุดของ เด็กเสิร์ฟ Oktoberfest นั่นเอง วันนี้นะคะ ประจวบเหมาะพอดีค่ะ เกิดความบังเอิญเกิดขึ้น เพราะว่าวันนี้วันที่ 12 ตุลานะคะ ก็คือวันที่อัดคลิปนี้นี่เอง ตรงกับต้นกำเนิดของ Oktoberfest พอดีค่ะ และปีนี้นะคะถูก cancel ไปเนื่องจากว่าการระบาดของโควิด -19 นั่นเอง ทำให้ เราคิดว่าเราก็มาจัดที่ห้องของตัวเองกันดีกว่า อยากจะบอกว่า Oktoberfest เนี่ยเป็นหนึ่งในเทศกาลงานเบียร์ที่ยิ่งใหญ่ในระดับโลกและเป็นเทศกาลที่ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะเบียร์จ๋าจะต้องไปกินเบียร์ที่นั่นแล้วก็ถ่ายคลิป มาอวด เพื่อนๆให้ได้ค่ะสัญญาว่าเราจะทำให้ได้จริงๆคือภารกิจนี้เป็น life goal ของชีวิตเลยนะคะที่เราจะต้องไปเยอรมันแล้วก็ไป กินเบียร์ที่งาน Oktoberfest น่ะ มาดูชุดในวันนี้ของเรานะคะ เดี๋ยวเราต้องไปทำกับข้าวเพื่อเตรียมรอรับเพื่อนๆนะคะที่จะมาปาร์ตี้ ก็วันนี้คิดไว้แล้วว่าจะทำอะไรบ้าง ก่อนอื่นนั้น เราก็ลีลาอยู่นะคะเราจะกินเบียร์ก่อนProst! เขาจะมากันในอีกกี่นาทีวะ Prost! อันนี้คือ เมนูที่ ไม่ได้เข้าธีมหรอ กินกุ้งกันเปล่าวะ
กิน
กุ้งดิบ
นี่มีสายเยี่ยมด้วย
พวกนี้มันเคยไม่กินอะไรด้วยเหรอ
พี่ของยี่ห้อนี้เขาบอกว่าแนะนำให้ต้มก่อนเพราะว่าเวลาเอาไปกิวกับกระทะมันจะ juicy น่ะ นี่คือไส้กรอกเยอรมันเชฟเพิร์ด อันนี้คือ มะกอกยัดไส้ กระเทียม เอ้ยไส้กรอกนี้ก็ใช้ได้เลย
ว้าว ต้องมาทางแกแน่ๆเลย
นี่คือ ไส้กรอกรวมย่าง
เย้ โอ้โห
เรากำลังจะเสิร์ฟ อาหารประจำเทศกาลนะคะคือเพรเซล พยายาม
แล้วเพลงแม่งเศร้าเชียว
เสิร์ฟ เราก็เลยไปซื้อที่อัตแอนอ่ะ
เย้
เอ้ยยอกอ่ะเขาพูดว่ายอกอ่ะยอ
ยอ ยอ
ก
มันเป็นเยอรมันเหนือ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
ตอนมีร้านอื่นอยู่พี่
อันนี้แอมเบอร์สุขุมวิท บอยดีๆนะบอย
เดี๋ยวค่อยเทมา
ถ่ายบ่อยอ่ะ
มันยังไม่เย็นเกียว
ไม่เป็นไรกูใส่แก้วเลยก็ได้
ไม่ได้ feel
ไอสัตว์มึงก็ฟองขึ้นอีกอ่ะ
ได้ feel แฟดๆเอ้ยลินให้มันลงไอ้นี่ดิ ให้มันลงข้างๆมันดิ
ลงแกงกลาง เอาให้คุ้มค่าชุดน่ะ
เรากำลังจะลงไปรับเพื่อนข้างล่าง I'm come from Children นี่คือมันบดค่ะ ตอนนี้เรากำลังทำแฮมเบอร์กสเต็ก มาแล้วค่ะ
อ่า
เมนูอะไรครับ
เฮ้ยแฮมเบอร์
โอ้โหอลังการ
ไอ้ตรงกลางคืออะไรอ่ะ
มันบด
มันบดที่ไม่เนียนเท่าไหร่ เบิ่มเบิ่ม เบียร์หาย Rose เราจะมากิน Iberian ham นี่ก็คือ Iberian ham นะคะ หรือเรียกง่ายๆว่า cold cut ก็ได้ เขาสไลด์มาหนานิดนึงอ่ะ มันแบบไม่ค่อยนี่เท่าไหร่วะ
พวกเหี้ยพี่ตอบฉันพังลงเลย
เยี่ยมีโคคัสว่ะไอ้สัตว์พี่
ไอ้เจ๊ โอ้โห
โอ้ย
หน้าตายังเละ
พอไม่แฮมเหรอ
ไปไปไป
หมดแก้วเอาภาษาไม่
ถูชิมแม่งมอง
ต้องใส่เลยมัน
ชิมมองหมด มองแรงก็ได้
เฮ้ย
เฮ้ย เฮียสไป
โอ้
โอ
หมดแก้ว
้ ไอโพสิ โพสิ
เอ้
วันนี้เป็นวันที่ประจวบเหมาะพอดีค่ะ ก็คือวันนี้ที่เราถ่ายทำเนี่ยเป็นวันที่ 12 ตุลาคม 2020 ถ้า นับย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 209 ปีหรือ 210 ปีที่แล้ว ก็คือเป็นวันกำเนิด ของเทศกาล Oktoberfest ค่ะ เป็นวันที่ Prince ลุดวิก กับ Princess เทเรเซ่ เขาได้สมรสกันนะคะ ก็เลยมีการ จัดการเฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่มากๆ พอมันยิ่งใหญ่สำเร็จ ก็เลยอยากจะจัดแบบนี้ทุกๆปี มันก็เลยกลายเป็นเทศกาล Oktoberfest ขึ้นมา
Process oh process
Prost
ตัดออกแหละ เวลาเพลงนี้ขึ้นก็คือเราต้องแจกหมดแก้วครับเขาเล่ากันแบบขำๆอันนี้เขาเล่ามาขำๆว่า
ว่า
ถ้าเบียร์แบบขายไม่ดี ก็ไปกระซิบนักดนตรีว่ามึงร้องเพลงนี้บ่อยๆหน่อย
จะได้บิวอ่ะโอ้
<laughs> จะได้ว่าหมดแก้ว พอหมดแก้วปุ๊บ มึงก็สั่งเบียร์มาเพิ่มอะไรวันนี้
มันจะมีเบียร์ตัวหนึ่งค่ะที่เขาจะนิยมกินกันในช่วงนี้ก็คือมันจะเป็นเบียร์ประเภทมาเส้น ซึ่ง
ไม่มี
วันนี้เราไม่มี
ให้พี่ปอมอธิบายเดี๋ยว
มาเส้นนี่คือเดือนมีนานะครับก็คือเบียร์ตัวเนี้ยเริ่มทำตั้งแต่เดือนมีนา นั่นเอง
ตามภาษาเยอรมัน
เป็นชื่อ ใช
มาเส้นก็คือ
่
March เริ่มทำในเดือนมีนาแล้วพร้อมกิน
อ๋อ
พร้อมกินในเดือนช่วงปลายเดือน
ในช่วง
อย่างนี้
เนี้ย
September ช่วง Oktoberfest
นี่เองอ๋อ
ก็คือ
เรากินบาวาเรียกันนะครับคน
จะบอกว่า เทศกาลนี้ของ Oktoberfest เนี่ยที่เขาจัดขึ้นในช่วงปลายกันยาถึงต้นตุลาเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ อากาศดีที่สุดแล้วในเยอรมัน เขาก็เลยจัดเทศกาลนี้ขึ้นแล้วก็มีความรู้ใหม่ที่ว่าเขาจะจัดอยู่ในพื้นที่ของเทเรเซ่มิโดมันเหมือนแบบเป็นพื้นที่หนึ่งในเมืองมิวนิก ที่จะจัดเทศกาลนี้แล้วก็แต่ละเต็นท์เนี่ยก็จะมีความหลากหลายไปแบ่งตาม brewery เบียร์แต่ละแบรนด์อ่ะ ก็คือแยกเป็นเต็นท์เต็นท์ไป นี่คือกิมจิค่ะ แล้วก็กะว่าจะให้ไปเป็น กับแก้มของทุกคน นะคะ
กิมจิทำเองใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ หนูก็ทำเองหนูก็พิเศษเกินไปแล้วแหละ
ทำไมอ่ะทำเองได้นี่กิมจิ
เฮ้ย คาคีเนาะทำเองนะ
อ๋อ
ที่เราเปล่ารถ
ใช่ไหมเทป
ที่ไหน
Ein Prosit, ein Prosit der Gemütlichkeit.
Prost! Mein Name ist beerjaa.
หนูอยากกินเบียร์ หนูอยากกินเบียร์หนูอยากกินเบียร์หนู